มาเคาะห้องผม ก๊อกก๊อกก๊อกกลัวผมก็เปิดประตูมาแม่มีอะไร บอกว่าขอนอนด้วยดิบอกเฮ้ย จะจะมานอนทำไมก็มีห้องของตัวเองแล้วนี่บอก เออขอนอนด้วยเถอะนะ บอกอ่ะอ่ะก็ได้ก็ก็นอนได้อะไรไม่มีปัญหา ก็มานอนพี่แต่น้องผมมันมีความรู้สึกมันกลัวอะไรบางอย่างพี่ลักษณะมันแบบมันนอนแล้วพยไม่พูดพี่แต่พยายามแบบมันนอนเบียดผม เออผมก็แบบมันเป็นอะไรของมันวะแต่แต่คืนนั้นที่นอนเนี่ยพี่คือห้องของผมเนี่ยมันจะมีตู้เสื้อผ้าใหญ่ แล้วข้างนอกก็จะเป็นระเบียงที่เดินได้ น้องสาวผมน่าจะหลับไปแล้วแหละแต่ความรู้สึก
ปิดไปเลยเนาะ เอาปิดไปเลยเนาะออกไม่ได้เลยทีเนี้ย ไม่ให้ออก ไม่ให้ออก ไม่ให้ออกเลย ไม่ให้ออกเลยเนาะ
อ่ะ ขึ้นไปได้สำเร็จแล้วก็ส่งโรงพยาบาลของเขา ปรากฏว่าเริ่มต้นที่ได้เป็นการในการช่วยเหลือที่ก็ยังเดา ร้องไห้